ถือนิดนึงเออนะ
ก็เข้าใจ ก็ฮู้อยู่เรื่องของเฮามันจบไปแล้ว บ่ควรแอวบ่ควรทักหาย้านเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน จักเป็นอิหยัง น้อหัวใจ มักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าซั้นจักเป็นหยังจั่งมันทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทัน หอดบ่
ได้ลองลองลอง ลองดูลูกได้ได้ได้
อ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่ไอทีนึง
ก็มันบ่ทันเศร้าฮักอ้ายก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดี บ่ทันเศร้าฮัก น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้สิแชทบ่คือเก่าแล้ว
อี
เย้ มีโอกาสจะได้